สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Beyblade X นะครับ อืม วันนี้เราจะมาจัดทีมแข่งอีกแล้ว พรุ่งนี้มีงานแข่งนะครับ เตรียมตัวลุย วันนี้โดยทีมแรกนะครับ ทีมเดิมเลยทีมซามูไรนะครับ ทีมเบียวซามูไรของเรา ตอนนี้ขอเป็นตัวแรกก่อนก็คือเป็นซามูไรเซเบอร์นะครับ รอบนี้จะเปลี่ยน bit เอ้ยเปลี่ยน ratchet นะครับ จากหนึ่งหกศูนย์เป็นสามหกศูนย์ ส่วน bit ใช้ bit เดิมเป็น แอล อาร์ เหมือนเดิม นี่เตรียมลุยนะครับ ทีมแรกของเรา ตัวที่สองนะครับ เป็นซามูไรคาลิเบอร์นะครับ เหมือนเดิมเลยทำผลงานได้ดีมาก ครั้งที่แล้ว เจ็ดเจ็ด เอ้ย เก้าหกศูนย์ แล้วก็ bit kick นะครับสุดยอดเบิดกระจายครั้งที่แล้ว สุดยอดมาก ตัวสุดท้ายนะครับหัวหน้าทีมเราซามูไรสตีล ตอนแรกว่าจะเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยน bit นะ ratchet ใช้ ratchet เดิมดีละ ใช้เจ็ด <coughs> เจ็ดเจ็ดศูนย์ดีแล้ว แต่ bit นะตอนแรกจะเปลี่ยนเป็น bit H นะครับ ไม่แน่วันแข่งจริงๆ อาจจะเปลี่ยนเป็น bit H นะครับตัวนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันหมุนได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ แต่เรื่องตีเบิร์ดนี่โหเบิร์ดกระจายครับ วันวันแข่งนี่แข่งกับซามูไรคาลิเบอร์เลย สุดยอดมาก กลายเป็นซามูไรเซเบอร์เป็นตัว stamina แทน หมุนได้นานซะงั้นยังงงๆ โอเค ตรงนี้ไฮไลท์ ไฮไลท์มันจะอยู่ที่ทีมที่สองของเรานะครับ ทีมที่สองของเรานี่เลยทีมที่สอง พอดีว่าวันก่อนนะครับ เห็นโปเกมอน ZA นะครับ เปิดตัวร่างเมกาใหม่ของ Gen หก เนาะ Starter Gen หก พอเห็นแล้วแบบปิ๊งไอเดียเลยว่าจัดทีมแข่งเป็นทีม Starter Gen หก ดีกว่า อือก็คือ ใครไม่รู้จักนะครับ นี่ครับโปเกมอน ZA เดี๋ยวผมแนบรูปให้ดู <coughs> ตัวแรกของ Starter Gen หก นะครับ นี่มาในธีมอัศวินนะครับ สีเขียวก็คือเป็นธาตุพืชนะครับ นี่เดี๋ยวแนบรูปให้ดูนะครับ ตัวนี้เลยนะ โอเค เสร็จปุ๊บ นี่นะครับ ratchet หนึ่งหกศูนย์ บิดแฟตนะครับ นี่กาตีออกอย่างเดียวเลยครับ ใช้น้ำหนักเข้าว่าเลย ชนเขากระเด็นแน่นอนครับ ทดลองดูแล้ว ชนได้สะใจมาก โอเค ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นตัวที่สองนะครับ นี่ เป็นตัวนี้เลยตัว Starter Gen หกจะเป็นตัวนี้เป็นแม่มดนะครับหรือพ่อมด เราก็เลยมาในธีมวิสารนะครับ ตอนแรกก็อยากจะใช้วิสารล็อตอยู่นะ แต่ว่ามันไม่มีสีแดงอ่ะ ก็เลยจะต้องเอามาเป็นวิสารแอโร่แทน หวังว่าจะไหวนะครับ พยายามหน่อยละกันนะ นี่ Ratchet เก้าหกศูนย์ บิดบอลนะครับ stamina จ๋าเลยครับ หมุนยาวๆ ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็คือแบบกาวแบบเก็บหนึ่งแต้มให้ได้เลย ถ้าไม่โดนตีออกซะก่อนนะนะ ต่อไปไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ <coughs> ชวมนี่ต้องต้องมายืนท่านี้ไหมนี่ต้องคว่ำท่านี้เลยไหม นี่นะครับ ตัวนี้เลย Starter Gen หก เกตคงะนะครับ นี่มาในธีมชิโนบิชาโดนะครับในสีฟ้าด้วยธาตุน้ำ <laughs> คือแบบว่าไฮมากๆกับตัวร่างเมกานะครับ นี่ครับต้องคว่ำท่าต้องอยู่ท่านี้ตลอด <laughs> ให้เหมือนในรูปเนาะโอเค ตัวนี้จะใช้ Ratchet นะครับ เป็น เจ็ดหกศูนย์ แล้วก็บิด บี เอส นะครับ บิดเบลสไปนี่เห็นไหมกดให้ดู จึ๊กจึ๊กนี่เป็นเหมือนแบบกระโดดอะชึบชึบนี่ นี่โหตอน ตอนทดลองเล่นนะครับ สนุกเหมือนกันนะ กระโดดเด้งไปเด้งมา ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ ตลกชอบตรงเนี้ยครับ ตอนแรกคิดว่าเราใส่บิดไม่แน่นนะตอนแรก อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ของมันเองโอ้โหพอลองใช้จริงก็แบบ อืม ใช้ได้เลยทีเดียว เป็นไงบ้างครับ จัดทีมตาม Starter Pokemon Gen หกนะครับ นี่ธาตุพืชธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะครับ โอเค ลงแข่งดูจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกัน หวังว่าจะไปได้ไกลนะครับ เห็นข้างหลังไหมครับ นี่เรามีข้างหลังนี้ ข้างหลังนี้จะเป็นกล่อง บี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนมันมาอีกสามกล่อง เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องสุ่มในคลิปหน้า หลังจากคลิปที่เราแข่งเสร็จแล้วนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้เราจะต้องทีมสองทีมนี้พิชิตม้า แปดพัน ให้ได้นะครับ ของแพงเราตั้งใจนะครับ รอบนี้ครั้งที่แล้วขำๆ ก็ขำจริงๆ ขำมากๆเลย แพ้เด็ก โอเคจนถึงตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ สวัสดีครับสำหรับทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดซับตะเข้ให้ผมด้วยนะครับ